ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้เอาสินค้าตัวใหม่ที่วางขายในร้านค้าออนไลน์มาฝากนะครับ เป็นสินค้าที่ควรจะมีไว้ติดบ้านติดรถยนต์นะครับ ตัวนี้เอาง่ายๆก็คือเป็นเครื่องสูบลมอัตโนมัติแบบมือถือนะครับ ก่อนหน้านี้มีหลายยี่ห้อออกมานะครับ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างจะตัวเล็กนะ แล้วก็ราคาแพงด้วย ตัวนี้ออกมาแล้วก็วางจำหน่ายด้วยราคาประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท ถ้าส่วนลดผมเองเนี่ยซื้อมาด้วยราคาประมาณ สี่ร้อยหกสิบ บาทเองนะครับ ตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ แอล อี ดี นะครับ ฟังก์ชันอย่างที่เห็นเขาจะมีเขียนอยู่ที่กล่องเป็น สอง ภาษานะครับ อย่างที่เห็นในหน้าจอก็คือจะเป็นรุ่น ซี คิว บี หนึ่งศูนย์สาม เค แปด ยี่ห้อ AmazeFan นะครับ Portable Air Pump ก็เป็นตัวหนังสือดิจิตอลเป็นไร้สาย สามารถที่จะเห็นไฟกลางคืนเป็น แอล อี ดี แล้วก็มี preset แบตเตอรี่ LiPo นะครับ รวมถึงขนาดเล็ก ก็ประมาณนี้ครับ มาดูด้านในกัน มีคู่มือมาให้ สอง ภาษา ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเฉพาะหน้าส่วนประกอบ เนี่ยครับ ส่วนประกอบจะเป็นพอร์ต Type C ชาร์จ แล้วก็เป็น ยู เอส บี Reverse สามารถเอาเป็น power bank ได้นะครับ แล้วก็มีไฟแสดง มี power button มี แอล อี ดี มีปุ่มปรับบวกลบแรงดันตามที่ต้องการ มีปุ่ม setting แล้วก็มีลมออกตรงนี้ จากนั้นก็มีไฟนะครับ มาดูตัวเครื่อง กระเป๋าขนาดเล็กพอดีเลย สามารถที่จะพันติดกับจักรยานได้ พาไปไหนมาไหนได้นะครับ มีตัวแควกๆตีนตุ๊กแกอยู่ตรงนี้ มันค่อนข้างโอเค ถ้าอยู่ในรถก็คงไม่ได้ใช้ หลังจากนั้นด้านในนะครับ ด้านในมาพร้อมกับตัวสายชาร์จที่เป็น Type C ตัวนี้นะครับ สั้นๆ ประมาณ หนึ่ง ฟุตนะครับ แล้วก็มีตัวเติมลม ตัวเติมลมตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะต่อหัวจุกได้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเกลียว มีโอลิงให้เรียบร้อยพร้อม แล้วก็จะมีหัวจุกมาให้ด้วยนะครับ หัวแปลง แล้วก็ตัวนี้เป็นจุกเติมลม พวกลูกโป่งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จุกเติมลมลูกบอลนะครับ มีโอลิงแถมมาให้ด้วยนิดหน่อย มาดูตัวเครื่องนะครับ ด้านนี้จะเป็นบริเวณให้แขวนสายหิ้วนะครับ แล้วก็เป็น output ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์ เป็น input ชาร์จเข้า ห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์ เป็น Type C นะครับ ตรงนี้เป็นไฟชาร์จนะครับ ผมชาร์จไว้ครั้งแรก สาม ชั่วโมงก็เต็มนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟ power มี แอล อี ดี มีบวกลบแรงดันตามที่ต้องการนะครับ มีเปลี่ยนหน่วย แล้วก็กดค้างจะเป็นเปิดไฟฉาย จนเป็นไฟฉาย แล้วก็มีลมออกนะครับ การใช้งานเบื้องต้นก็ง่ายๆ คุณก็เอาสายตรงนี้มาหมุนเข้ากับช่องเนี่ยครับ เกลียวมันจะพอดีกันเนี่ย แค่นี้หมุนแน่นๆแล้วก็เอาไปใช้แค่นี้เองนะครับในการใช้งานเราสามารถกดปุ่มดูได้อันนี้ถ้ากดปุ่มนี้ครับ จะมีขึ้นมาโชว์แบตเตอรี่เฉยๆนะปุ่มนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการเปิดก็กดปุ่มนี้ครับ เปิดค้างไว้ก่อน อ่าเนี่ยครับ เป็นการเปิดนะ จริงๆตัวเลขชัดแต่ว่าพอถ่ายผ่านมือถืออาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอันเนี้ยจริงๆชัดอยู่นะ แล้ว ตอนนี้หน่วยนะครับดูหน่วยดีๆเป็น พี เอส ไอ คุณสามารถเปลี่ยนหน่วยได้นะครับเป็นบาร์ กดอีกก็เป็นกิโลปาสคาล อ่านี่นะครับปกติเติมลมก็เป็น พี เอส ไอ แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่เต็มสามขีดนะครับแค่นี้เองแล้วถ้าเกิดคุณต้องการเปิดไฟฉายนะผมจะกดปุ่มนี้ค้างไว้เป็นการเปิดไฟฉาย อ่านี่นะครับ เปิดไฟฉายอย่างเดียวสามารถใช้เป็นไฟฉายได้นะครับก็กดปุ่มนี้อีกทีนึงก็คือปิด โอเคนี่นะครับถ้าเกิดเปิดอยู่แบบนี้ต้องการเพิ่มลดตรงนี้คือเป็นการตั้งนะครับ ผมเติมที่สามสิบสองผมก็ใส่ไป แบบนี้เขาจะกระพริบ สามครั้งแล้วก็กลับมาถ้าเกิดว่าคุณเสียบสายนี้ไปแล้วที่จุกนะครับแรงดันที่โชว์ตรงเนี้ย ปกติจะเป็นศูนย์ ศูนย์แต่ถ้าเกิดว่าคุณเสียบตัวนี้ไปแล้วแรงดันจะเป็นแรงดันของลมณตอนนั้นนะครับคุณสามารถเอาไปใช้ได้ง่ายๆแล้วในการเติมลมก็กด อ่านี่นะครับ ประมาณนี้ คุณสามารถให้หยุดเองก็ได้หรือถ้าเกิดคุณพอใจ เช่นถ้าเติมจักรยานแล้วคุณก็สั่งหยุดเองก็ได้อ่านี่นะครับประมาณนี้ถ้าเปิดเองก็ อ่ากดแค่กดแก๊กเดียวนะครับ ผมจะปิดนะ อ่าเนี่ยผมปิดละนะครับ ผมผมปิดไว้ให้แรงดันขึ้นนะครับเนี่ย ถ้าเปิดก็จะเหลือศูนย์ อ่านี่นะครับประมาณนี้นะ ปิด มาดูขั้นตอนการเติมลมรถยนต์นะครับก็ประกอบสายเข้าให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็เปิดเครื่องก่อนก็ได้หรือจะสวมจุกก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับจูนแรงดันที่ต้องการเป็น พี เอส ไอ นะครับ ผมต้องการประมาณสามสิบก่อนนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมพยายามที่จะเติมแล้วก็รีวิวไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็สวมจุก ให้แน่นแล้วก็ดันลงนะครับแบบนี้พร้อมขอเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะครับหลังจากนั้นคุณจะเช็คแรงดันอีกสักรอบนึงก่อนว่าสามสิบพอดีนะครับแบบนี้แล้วก็เปิดครับ ก็เติมไปเรื่อยๆนะครับก็จะเพิ่มขึ้นทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ามาเรื่อยๆแล้วครับใกล้เสร็จแล้ว โอเค เขาจะหยุดอัตโนมัติเมื่อแรงดันถึงแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะเห็นว่าเขามีเกินๆมานิดนึง อันนี้คือเผื่อนะครับ แล้วก็ถอดออกแบบนี้ง่ายๆเลย ผมจะเช็คอีกรอบนึงเพื่อความมั่นใจ ปกติผมจะอ้างอิงจากเครื่องนี้นะครับ ผมชอบเครื่องแบบนี้มากกว่าก็ลองวัดดู ผมจะเอาที่ประมาณ สามสิบ นิดๆนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับ ขาดไปนิดนึง ปกติแล้วจะให้เข็มอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะครับ เนี่ยครับ ลองดูยังไม่ถึงขีดดำนะครับ ผมจะเติมเพิ่ม ก็ต่อเข้าไปแล้วก็เปิดเลยครับ ไม่ได้จำเป็นต้องให้เขาหยุดเองหรือจริงๆแล้วก็เติมเกินแล้วมาวัดทีหลังก็ได้ เพราะผมมีเครื่องวัดสองเครื่องนะครับ โอเค สามสิบจุดเก้า สามสิบเอ็ด แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็วัดอีกรอบครับ ด้วยเครื่องนี้ มาดูชัดๆว่ามันเกินขีดเข้มหรือเปล่า อ่า เกินขีดเข้มไปครึ่งนึงนะครับ ประมาณ สามสิบเอ็ด นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ ก็โอเคสบายใจละ แล้วก็ผมมีเครื่องนะครับ ตัวนี้ ที่เป็นจุกในการวัดลมยางนะครับ แบบภายนอกอย่างเดียวนะ ไม่มีภายในนะครับ ก็หมุนเข้าไป แล้วเราก็ไปเช็คในหน้าเครื่องที่อยู่ในห้องโดยสารนะครับ อ่า สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบ บวกลบหนึ่ง ปกติครับ อันนี้ผมก็เอาไว้เพื่อความสบายใจนะครับ แนะนำทุกท่านควรจะมีตัวนี้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ กับจักรยานก็สามารถใช้ได้ แค่ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็เปิดเครื่องครับ โอเค เป็นศูนย์ศูนย์นะครับ กดบวกหรือลบเพื่อดูว่าตอนนี้เราต้องการเท่าไหร่ ประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ ลองดูก่อนนะ แล้วก็เปิดเครื่อง ถ้ารู้สึกว่าพอแล้วก็หยุดครับ โอเค รู้สึกว่าพอใจก็หยุดแค่นี้ก็ได้ครับ จริงๆก็ประมาณ สิบแปด ถ้าแข็งมากไปก็อาจจะปั่นไม่สนุกนะครับ ประมาณ สิบแปด สิบเก้า ก็โอเคแล้วนะ ประมาณนี้ครับ ก็เร็วดี ใช้งานเสร็จแล้วก็ปิดครับ กดค้างเพื่อปิดเครื่อง โอเค เสร็จแล้ว ก็เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่อยากจะเอามาแนะนำนะครับ ซึ่งผมเองก็ตัดสินใจอยู่นานว่าจะซื้อยี่ห้อ Xiaomi ดีหรือเปล่า หรือยี่ห้ออื่นดีหรือเปล่า จนมาเจอตัวนี้ยอดซื้อทะลุทะลวงมากนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาใช้แทนตัวเดิม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ใช้แบบตัวใหญ่ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะต้องเสียบไฟที่จุดบุหรี่นะครับ มันค่อนข้างลำบาก ตัวเนี้ยโอเคมากสำหรับพกพาไปไหนมาไหนก็ได้ใส่กระเป๋า แล้วก็ปั่นจักรยานก็เอาไปได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไว้เติมลมลูกบอล หรือจะเป็นห่วงยางอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็โอเคดีนะ ค่อนข้างชอบนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการให้ทดสอบอะไรหรือมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยหาคำตอบมาคอมเมนต์กลับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ